ประเด็นคือแล้วลูกติดเกมอ่ะมันผิดยังไงอ่ะครู คือมันอย่างนี้ค่ะ ทุกอย่างคือเหรียญสองด้านทุกคน มีดีและมีเสีย จริงๆการเล่นเกมเด็กติดเกมไม่ได้ผิดนะ เด็กติดเกมก็คือเด็กที่ชอบเล่นเกมอ่ะ แต่บางทีเล่นมากเกินไป และการเล่นเกมอ่ะจริงๆเป็นการฝึกสมองด้วยซ้ำทุกคน แต่อะไรที่มากเกินไป work ไหมทุกคน แน่นอนไม่ work เพราะว่าเด็กอ่ะในความเป็นเด็กนะ control เขาต่ำอยู่ละ self control เขาต่ำอยู่ละ การควบคุมตัวเองต่ำอยู่ละ จริงๆอ่ะไอการที่เด็กติดเกมติดโซเชียลติดอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเรื่องธรรมชาติมาก เพราะว่ามนุษย์เราเกิดมาเพื่อ entertain ตัวเอง อยากให้ตัวเองมีความสุข อยากให้ตัวเอง happy แต่ว่า พออะไรที่มากเกินไปอ่ะ มันจะแย่ เด็กก็จะไม่ทำกิจกรรมอื่น บางคนหนักมากนะ ติดจนกระทั่ง ไม่ยอมไปโรงเรียน กินนอนไม่เป็นเวลานอนตีสองตีสามเพื่อเล่นเกม แล้วก็กินอาหาร junk food พอติดเกมเนี่ยมันจะส่งผลมาหมดเลย การกิน กินของไม่ดีกินฟาสต์ฟู้ดกินพิซซ่า กินให้มันจบจบ entertain ไป คราวนี้เด็กอ่ะเขาก็จะติดเกมใช่ป่ะ แล้วเขาก็จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ออกจากมันยาก เพราะว่า self control เขาไม่เหมือนผู้ใหญ่ แต่เด็กอ่ะเขาไม่รู้ว่าเออมันต้องรับผิดชอบยังไง ต้องทำยังไง